สวัสดีครับผม เพชรพารวย สวัสดี FC สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพฯ เนาะพี่น้องเฮาเนาะ ของเซียนกรุงเทพฯ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคักๆ เอา ลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพฯ เด้อพี่น้องเด้อ เอา เพิ่นก็ส่งมาให้แล้ว ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพฯ วันจันทร์ที่ 15 ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาต้อง
นี่ยังก็พอ
เซียน บน บน วิ่ง บนวิ่งรูด 4 บนวิ่งรูด 4 กับ 5 ส่วนจับคู่ จับคู่บน 40 41 42 50 51 52 60 61 62
สู้เฮ็ดหยังบักเตอร์
บนวิ่งรูด4กับ5ส่วนตัวเน้นก็เน้น ตัวเน้น เน้นบน 41 42 51 52อันนี้คือบนนะพี่น้องบนเน้น4คู่ ล่างวิ่ง ล่างวิ่งรูด0 1ล่างวิ่งรูด0กับ1จับคู่ล่าง07 08 09 17 18 19 27 28 29 ส่วนเลขวิ่งรูดล่างนี่ก็ 0 กับ 1 ส่วนตัวเน้นเพิ่นเน้นให้อยู่ที่ 07 08 17 18 เน้นสี่คู่สี่หางเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณเซียนกรุงเทพฯหลาย ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ แอดสิทวนอีกรอบเด้อครับเด้อ ลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพฯ วันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 บนเพิ่นก็ให้วิ่งรูด 4 กับ 5 ส่วนจับคู่ก็ 40 41 42 50 51 52 60 61 62 เพิ่นก็เน้นให้สี่คู่สี่หางก็มี 41 51 42 52 อันนี้คือตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ล่างวิ่งรูด 0 กับ 1 จับคู่ 07 08 09 17 18 19 27 28 29 ก็เน้นให้สี่คู่สี่หางทอๆ กันกับบนเด้อพี่น้อง 07 17 08 18 อันนี้คือตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบบุญขอบคุณเซียนกรุงเทพฯอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ ที่เพิ่นแบ่งปันแนวทาง แคปหน้าจอตามนี้ครับผม วันจันทร์ที่ 15 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้โชคๆ มั่นๆ เรื่อยๆ เฮงสุผู้สุคน ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชมเพจพารวยนะครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ